ที่ดิน จำนวน สามไร่นะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากว้าง ห้าสิบ เมตร ลึก หนึ่งร้อย เมตรโดยประมาณนะครับ มีสามแปลงแปลงละหนึ่งไร่นะครับ จะซื้อรวมทั้งหมดก็ได้ หรือจะซื้อแยกก็ได้นะครับ แยกมันถือว่าแยก แปลงละหนึ่งไร่นะครับ ถ้าหนึ่งไร่ก็จะหน้ากว้างประมาณสิบ เกือบเกือบสิบเจ็ดเมตร นะครับ อยู่ห่างจากเทศบาลเขาชีจันทร์ประมาณ ไม่ถึงสองร้อยเมตรนะครับ ห่างจากถนนเส้นหลักเส้นหนึ่งศูนย์ศูนย์สามถนนบานเย็นประมาณสามร้อยเมตร นะครับ อยู่ห่างจากเขาชีจันทร์แค่สองกิโลเมตร สวนนงนุชประมาณเกือบเกือบสี่กิโลเมตรเท่านั้น ตรงนี้จะเป็นโรงแรม นะครับ วิลล่า พิกทอรี่ นะครับ น้ำไฟพร้อมนะครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ นะครับ ราคานะครับ สามารถต่อรองได้นะครับ ที่ผมไม่ได้บอกราคาตอนนี้ เพราะผมจะลงไปในรายละเอียดให้อยู่แล้ว เพราะราคามีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นลดลงได้ นะครับ ดังนั้นให้ไปดูที่รายละเอียด นะครับ ที่ผมจะลงนะครับ จะลง เพราะรายละเอียดเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆ ถ้ามีการปรับ ขึ้นหรือว่าลดลงนะครับ ครับรายละเอียดต่างๆนี้สามารถสอบถามผมได้โดยตรงนะครับ